หายข้องใจ ไผ่ พาทิศ หายหน้าไปไหนยังเล่นละครอยู่หรือเปล่า หายหน้าหายตาจากหน้าจอโทรทัศน์ไปนานจนถูกถามไถ่เข้ามาจำนวนมากว่าสรุปยังรับงานในวงการยังเล่นละครอยู่หรือไม่สำหรับพระเอกหนุ่มหน้าตี๋ ไผ่ พาทิศ พิสิฐกุลล่าสุดไผ่ได้ถือโอกาสโพสต์คลิปวิดีโอเพื่อให้คำตอบกับแฟนๆผ่านทางช่อง TikTok หลังพบว่ามีข้อความส่งเข้ามาถามไถ่ในประเด็นนี้เป็นจำนวนมากมีหลายคำถามนะครับที่ถามผมว่าเดี๋ยวนี้ยังเล่นละครอยู่ไหมขอตอบว่ายังเล่นอยู่ครับก็เล่นอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เห็นทางช่อง7นะครับก็จะเป็น GMM บ้างช่อง8บ้างอะไรแบบนี้ครับปีหน้ารอเปิดกล้อง2เรื่องไว้เปิดกล้องแล้วจะมาอัปเดตนะครับขอฝากตัวด้วยนะครับน้องใหม่เข้าวงการครับปลอฟิลเตอร์แอปนี้มันเนียนสุดๆอะซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ก็มีแฟนคลับแฟนละครเข้ามาคอมเมนต์บอกเล่าความคิดถึงที่มีต่อเจ้าตัวมากมายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ